สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องแม่จัดให้นะครับ วันนี้ผมจะมาใช้ผลควันฟาร์มแทนนะครับ เพราะว่าผมว่า ผลควันฟาร์มดีกว่าผลน้ำแข็งนะ อี พี หกนะครับ ก็ อันนี้ อี พี หกนะ ก็คืออ่า ได้ อ่า ใช้ผลโมจิแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะทรงนี้ แป๊บเดียวเงินจะสองแสนละ อยู่กับฉันได้ไหมแค่เท่าไรในบรรดา โชเชผมอยากให้ผลสมองมีผลตื่นมาก ผมบอกเลยถ้ามีผลตื่นนี่ผมบอกเลยว่าโคตรตื่นโคตรสบายโคตรสบายโคตร สบาย สบาย ผลสบายจริงๆ โว้ย ใจเย็นครับพี่ใจเย็น พี่ครับใจเย็น ไม่ไม่ เฮ้ยเฮ้ย ให้กูตั้งตัวก่อนดีเนาะ ใครทำ มึงเหรอ ผมตาย บอย ตีแรงนะใช่ไหมมึง ผลโมจ้า เป็นผล
วางโทรศัพท์เหมือนเดิมนะ
สวัสดีครับ
วางได้ไหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแม่มันหลง
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งโทรศัพท์โอ้ ไหนแล้ว ดีใจว่าเออ
ทุกคนดูโคตรสบาย
ที่กรุณาลดเสียงด้วยครับ
โคตรสบาย
ซ้อมดนตรีเปล่าเนี่ย
สับ โอ้ยมันตายเออมันไหลมันจะตายเนี่ย อยู่กับฉันได้ไหม โอ้ยตายยากเลย เออในที่สุดก็มันจะตายนะครับก็คือผมใช้เวลานานมากตอนนี้ เมื่อไรสามร้อยห้าสิบใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดแต่ถ้าเราจะไปตีบอสอาคาอินุ อยู่กับฉันได้ไหมจนแค่เข้าชา โอ้ย ผลโมเจเป็นผล ที่ดี แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ เราจะฟาร์มจนถึงเวลสามร้อยห้าสิบเลยนะครับแล้วเราคอยไปตีบอสอาคาอินุนะครับเริ่มเลย ว้าวไม่ซิงส้มตาม กับฉันมาฉันจะทำลา แล้วก็จะยอม แล้ว จะลองด้วย โอ้ย โอ้โหแล้วมันก็ค้าง โอ้ย ค้างทำไมอะน้องไง ไม่จะค้างทำไม อย่ารีเลือดนะขอร้องรีเลือดโคตรเร็วอ่ะมอนตรงเนี้ยอย่ารีเลือด อย่า ว้าแล้วมันเร็วโหมันรีเลือดโคตรไวอะ เราปล่อยมันไป รอมัน ว้า ตายอีกแล้ว ค่าหัวเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ค่าหัวหายไปแล้วฉัน